การใช้งานพอร์ตเอ้าท์พุต 7 Segment นะคะ 7 Segment คืออะไรนะคะ 7 Segment นะคะเป็น LED รูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ใช้สำหรับแสดงผลตัวเลข ใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เช่น นาฬิกาดิจิตอลหรือว่าป้ายตัวเลขนะคะ หน้าตาของ 7 Segment นะคะ ก็จะมีลักษณะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ประกอบด้วยหลอดไฟที่เป็นหลอด LED นะคะ 7 Segment ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมี ลักษณะเป็น scoreboard แบบนี้นะคะ หรือเป็นเลขมิเตอร์ของรถแท็กซี่นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้นะคะว่ามันจะเป็นการแสดงผลของตัวเลขนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการแสดงผลของ 7 Segment กัน นักเรียนเคยสงสัยไหมคะนักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงเรียก 7 Segment ทำไมมันต้องเป็น 7สาเหตุที่มันเป็น 7 นะคะ ก็เพราะว่ามันมีหลอดไฟเนี่ย ทั้งหมด 7 จุดด้วยกันไม่เชื่อนักเรียนลองนับดูนะคะ ดูจากอันนี้ก็ได้นะคะ ลองดูนะคะว่าอันนี้มีทั้งหมด 7 อันไหมลองนับนะคะ มีทั้งหมด 7 จุดไหมนะคะ ลองนับ 1 2 3 4 5 6 และ 7 นะคะ ก็เลยเรียกอุปกรณ์ตัวนี้ว่า 7 Segment นะคะ ถ้าสมมุติว่า7 Segment นะคะ แสดงเลข 0 นะคะ แสดงว่าไฟที่จุดไหนจะต้องติดบ้างคะ ลองดูตัวอย่างนี้ อันนี้คือการแสดงผลของเลข 0 นะคะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่า จุดไหนบ้างที่มันแสดงผล คำตอบก็คือจุด A ใช่ไหมคะ ไฟสว่างขึ้นมานะคะ จุด B นะคะก็คือมีไฟนะคะ จุด C ก็คือมีไฟ จุด D ก็คือมีไฟ จุด E และจุด F มีไฟ จุด G มีไฟไหมคะ จุด G ไม่มีไฟนะคะ ดังนั้นเวลาเขียนโปรแกรมเพื่อให้ แสดงผลเลข0เนี่ย แสดงว่าต้องสั่งไฟตรงเนี้ยให้ดับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นยังไงคะ ติดหมดเลยนะคะ อย่างเลข1นะคะ เลข1แสดงผลแบบนี้ แสดงว่าเราต้องเขียนโปรแกรมให้จุดไหนแสดงผลบ้างคะ หรือให้สัญญาณไฟไหนมันทำงานบ้าง จุดนั้นก็คือจุด B และจุด C นะคะ อย่างเลข2นะคะ จุดที่แสดงผล นะคะ จุดที่มันทำงานนะคะ ก็คือจุด A จุด B จุด G นะคะ จุด G จุด E จุด D นั่นเอง เวลานักเรียนไล่นะคะ นักเรียนเทียบกับตรงนี้ได้เลยนะคะ เทียบกับตรงนี้ได้เลย อย่างเลข3อย่างเงี้ยค่ะ จุดที่แสดงก็จะมีอะไรบ้างคะ จุด A จุด B จุด G จุด C จุด D นะคะ ส่วนจุด E และจุด F นะคะ นักเรียนต้องเขียนโปรแกรมให้สัญญาณไฟมันเป็นยังไงคะ นักเรียนต้องเขียนให้สัญญาณมันติดหรือดับ ถูกต้องนะคะ ก็ต้องเขียนให้สัญญาณไฟนั้นมันดับนะคะ เลข 4 นะคะ เลข 4 ก็คือจุด F นะคะ ติด G ติด B ติดนะคะ แล้วก็ C ติด ที่เหลือก็คือดับนะคะ ไล่ไปแบบนี้เลย ถ้าสมมติว่านักเรียนอยากให้มันแสดงผลเป็นอะไรนะคะ นักเรียนก็เขียนโปรแกรมควบคุมสัญญาณไฟตามนี้ได้เลยนะคะ ซึ่ง 7 segment เนี่ย มันจะมีจุดต่างๆ 7 จุดตามนี้เลย A B C D E F G และจุด DP ถ้านักเรียนอยากให้จุดนี้เป็นจุดไฟที่แสดงผลด้วย นักเรียนก็อาจจะเขียนโปรแกรมให้จุดนี้ส่งสัญญาณ high หรือส่งสัญญาณให้มันทำงานนะคะ หรือถ้าไม่อยากให้มันแสดงผลก็ส่งสัญญาณ low ไปนะคะ ก็คือเขียนโปรแกรมไม่ให้มันแสดงผลนั่นเอง เดี๋ยว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเขียนโปรแกรมควบคุม 7 Segment ในโปรแกรม Tinkercad กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดโปรแกรม Tinkercad เลย ให้นักเรียนล็อกอิน Account ของนักเรียนได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโปรแกรม Tinkercad แล้วนะคะ ให้นักเรียน Create ได้เลยค่ะ ไปที่เมนู Design นะคะ เลือก Create เลือก Circuit นะคะ ตั้งชื่อตรงนี้นะคะว่า Lab 2.5 อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ 1 บอร์ด Aduino ค่ะ มี Photo Board นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เราเรียนเรื่อง 7 Segment ดังนั้นเราจะต้องหาอุปกรณ์ 7 Segment ด้วย ไปที่ Component ตรงนี้เนาะ เลือกอุปกรณ์เป็น All เลย แล้วก็ตามหา 7 Segment นะคะ ว่าอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ เจอแล้ว ลากออกมาได้เลย ตามนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ให้เลือกตรงนี้นะคะ ตั้งชื่อ เอาเป็นชื่อ default เขาเลยก็ได้ เป็นเลข1 แล้วก็ common ตรงนี้ให้เลือกเป็น cathode นะคะ แล้วก็จะสังเกตนะคะ ขาอุปกรณ์เนี่ย ในโปรแกรม Tinkercad เนี่ย เขาจะมีบอกเลย มีขา A ไล่ไปแล้วกันเนาะ B อยู่นี่นะคะ อันนี้ A นี่ common นะคะ อันนี้เป็นขา F ขา G ขา E ขา D ขา common นะคะ แล้วก็ขา C ขา DP ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะไล่จาก A ไปก่อน เลือกสายไฟก่อนเลย ครูขอเลือกเป็นสีส้มเนาะ เป็น A นะคะ A เนี่ย ครูจะต่อจากจุดนี้นะคะ ไปที่ ขาที่3แล้วกันเริ่มที่3 A ไปที่3นะคะ A ไป3ต่อไป A แล้วก็ B ใช่ไหมคะ B B ใช่ไหมB จ้ำออกมานะคะ ต่อเข้าที่ เบอร์ 4 นะคะ พินที่4แล้วก็ต่อมา ขา A และ A และ B และต่อไปขา C นะคะ ขา C อยู่ไหนC อยู่นี่นะคะ ครูขอจ้ำจากจุดนี้นะคะ จ้ำออกมา ต่อไปขา D นะคะ อันนี้ก็จัดเรียงให้สวยงาม ต่อไป C แล้วต่อไป D นะคะ หาขา D เราจะต่อแบบไล่ไปนะคะ เราจะได้ไม่งง เวลาเราเขียนโค้ด D นะคะ ต่อไป E นะคะ ขา E E อยู่นี่นะคะ ต่อที่พินที่7ต่อไป E แล้ว F นะคะ F อยู่ไหนคะ F อยู่นี่นะคะ ครูจะต่อค่ะ F และสุดท้ายนะ F แล้วก็ G นะคะ โอเค ต่อมานะคะ จะต้องต่อไฟลงกาวเนอะ เพราะว่าตอนนี้เราจ่ายไฟบวก ให้กับตัว 7 Segment ละ แต่ว่ามันจะยังไม่ทำงานนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ครบวงจรนะคะ เวลาเราต่อวงจรเนี่ย จะต้องครบวงจรนะคะ ก็คือไฟบวกนะคะ ออกไฟลบนะคะ ครบวงจร วงจรจึงจะทำงาน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะ ต่อไฟกาวนะคะ ต่อที่ไหนนะคะ ต่อที่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายไฟนะคะ ต่อที่ common นี้เลยค่ะ ต่อที่ common นี้เลย เดี๋ยวครูจะขอใช้ตัวต้านทานนะคะ เข้ามา drop กระแสก่อนเข้าหลอดไฟก่อนนะคะ โดยดึงตัวต้านทานออกมา 1 ตัว หลังจากนั้น rotate นะคะ ให้มันอยู่แนวนี้ละกันนะคะ ให้ไฟลบเนี่ยวิ่งมาที่นี่ผ่านตัวต้านทานก่อน เพื่อที่จะ drop กระแสเนาะไม่ให้มันเข้าหลอดไฟมากเกินไป เดี๋ยวว่าหลอดไฟมันจะขาดนะคะ จุด common นะคะ ก็จะมี2จุดด้วยกันนะคะ คือจุดอันนี้นะคะ แล้วก็จุดด้านล่างนี้นะคะ ดังนั้นเวลาต่อนะคะ ก็ต้องต่อ 2 จุดนะคะ จุดแรกนะคะ ผ่านไปแล้ว ต่อไปจุดหนึ่งนะคะ เอาตัวต้านทานออกมา ครูขอ rotate นะคะ เป็นแนวนี้นะคะ แนวนอน เพราะว่ามันจะได้เป็นคนละจุดกัน หลังจากนั้นครูก็จะลากไฟลบออกมานะคะแล้วก็เอาจุดนี้เอามาเชื่อมต่อกันนะคะ มันจะได้เป็นจุดเดียวกัน หลังจากนั้นนะคะ ครูก็จะจ้ำไฟออกมา จ้ำไฟออกมาที่นี้นะคะ และจ้ำออกมาอีกทีหนึ่งไปที่ช่องของพินของกาวนะคะ หรือไฟลบ จบครบละนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการทดสอบกันนะคะว่าเราต่อวงจรถูกไหม เดี๋ยวเราจะลองเขียนโปรแกรมแรกเลย ควบคุมหลอด ควบคุม 7 Segment กันนะคะ เดี๋ยวจะไปเขียนโค้ดก่อน เลือกโค้ดตรงนี้นะคะ เลือกตรงนี้เป็น text กด continue ลบ default code ก่อนเลยครูขอลบก่อนเนาะอันดับแรกเลยเราจะต้องประกาศการใช้พินก่อนนะคะพินที่เราใช้มีพินที่เท่าไหร่บ้างคะ ดูจากวงจรนี้มีพินที่3นะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะแล้วต่อ 3 เนี่ยเป็น A ใช่ไหมคะ จากตอนแรกเนาะ เป็น A พินที่ 4 เป็น B นะคะ พินที่ 5 เป็น C พินที่ 6 สีเหลืองนะคะ เป็น D พินที่ 7 สีม่วงเป็น E พินที่ 7 นะคะ พินที่ 8 นะคะ สี สีชมพูนะคะเป็น F นะคะ และสีน้ำตาลเป็น G นะคะ อยู่ที่ pin ที่ 9 อ่ะไล่ไป อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวครูขอประกาศตัวแปรก่อนตั้งชื่อเป็น int a แล้วกัน a เราต่อที่ a ตัวใหญ่แล้วกันเนาะจะได้ไม่งง a นี้นะคะชื่อ a ตัวแปรชื่อ a int a นะคะ เก็บอยู่ pin ที่ ต่ออยู่ pin ที่ 3 นะคะ ปิดท้ายด้วย semicolon int b พอร์ตที่ 4 int c นะคะ อยู่ที่พอร์ตที่ 5 ใช่ไหม เพราะเราต่อไล่ไปเนี่ย pin ที่ 5 อ่ะ pin ที่ 5 สีฟ้าเป็นอะไรอ่ะ ลองดู เป็น C ใช่ไหมคะ ไล่ไปเลย int d พอร์ตที่ 6 int e pin ที่ 7 int e แล้วก็อะไรคะ f เนาะ e f f pin ที่ 8 int g pin ที่ 9 นะคะ ใช่ไหมสีน้ำตาล pin ที่ 9 คือ G อ่ะถูกต้องนะคะ void set up นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ set pin mode กันก่อน pin mode นะคะ มันเป็นการส่งสัญญาณไฟออก มันเป็นการส่งสัญญาณไฟออกนะคะ ดังนั้น pin mode เนี่ยจะต้องแสดงผลเป็น input หรือ output คะ นักเรียนลองคิดซิ นักเรียนลองเดามาก็ได้ค่ะ ตามความเข้าใจของเราเนาะ นักเรียนคิดว่า pin mode ที่จะใช้ในโปรแกรมเนี้ย โหมดการทำงานของ pin ต่างๆ ตรงเนี้ย เราควรจะเลือกใช้เป็นโหมด input หรือ output โปรแกรมนี้เราจะให้มันแสดงสัญญาณไฟอย่างเดียวนะคะ ส่งสัญญาณไฟอย่างเดียว ไม่ได้มีการรับค่าอะไรเข้ามาเลย เหมือนเราสั่งให้มันแสดงผลอย่างเดียว นักเรียนคิดว่าต้องเป็นพอร์ต ต้องเป็นโหมด input หรือ output ถูกต้องค่ะ ต้องเป็น output นะคะ ครูจะกำหนด pin mode ให้ A นะคะ หรือ pin ที่ 3 นะคะ ทำงานในโหมดของ output นะคะ ปิดท้ายด้วย semicolon เราต้องกำหนดทุกพอร์ตนะคะ หรือทุก pin ว่าจะให้ทำงานในโหมดไหนนะคะ ครูจะให้ ตั้งแต่ A ถึง G เนี่ย ทำงานในโหมด Output หมดเลย ดังนั้นคำสั่งมันก็ต้องเหมือนกัน A B C D E F G โอเค ตอนนี้เรา set up โหมดแล้วนะคะ ในส่วนของ void loop นะคะ เดี๋ยวเราจะมา เขียนโปรแกรมควบคุมหลอดไฟกันละ ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวครูจะ test วงจรครูก่อนว่ามันทำงานได้จริงๆไหมนะคะ เดี๋ยวครูจะเริ่ม start simulation ก่อนดูผลการทำงานแรกก่อนนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะ ตอนนี้เราจำลองการทำงานแล้วนะคะ ไม่มีการแสดงผลอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีไฟเข้ามาไม่ใช่ไม่มีไฟเข้ามา คือมีไฟเข้ามาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่แสดงผลการทำงานตามที่เราอยากได้ ตอนนี้เราอยากให้ 7 segment ทั้ง 7 ดวงเนี่ย ไฟติดหมด ดังนั้นนะคะคำสั่งส่งสัญญาณไฟคือคำสั่งอะไรคะ คำสั่งส่งสัญญาณไฟนะคะ ตอนนี้เราใช้งานพอร์ตฝั่งดิจิตอลนะคะ ดังนั้นคำสั่งที่ใช้ก็คือ digital write ค่ะ สั่งให้พอร์ต pin ที่ A นะคะ ส่งสัญญาณ High และเราก็ต้องให้ทุกสัญญาณ ตั้งแต่ A ถึง G ส่งสัญญาณ High หมดเลย เพื่อเช็ควงจรเราก่อนว่าทำงานได้จริงๆใช่ไหม A B C D E F G ตอนนี้เรา น่าจะเรียบร้อยแล้วเราลองกด Start Simulation กันนะคะ ตอนนี้นะคะผลการทำงาน เป็นยังไงคะ ลองสังเกตสิ แตกต่างจากเมื่อกี้ไหม แตกต่างนะคะ นั่นเป็นเพราะอะไรคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราเขียนคำสั่งส่งสัญญาณไฟแล้วนะคะ เพื่อสั่งให้ 7 segment ตั้งแต่ A ถึง G เนี่ย ส่งสัญญาณไฟ high นะคะ ส่งสัญญาณไฟออกไป กด stop ก่อน ทีนี้นักเรียนจะสังเกต 7 segment มันมีจุดตรงนี้จุด DP ถ้าครูอยากใช้จุด DP ด้วยอ่ะ ครูจะทำยังไง ครูก็ต้องต่อวงจรออกไปนะคะ ครูอาจจะใช้สีเทาแล้วกัน ต่อช่อง DP ตรงนี้ ต่อไปที่ ต่อ DP ออกไปนะคะ ต่อไปที่ pin ที่ 10 แล้วกัน ตอนนี้เราอัปเดตวงจรเนาะ เรามีการต่อไฟเข้าที่ pin ที่ 7 ทีนี้เราอยากให้ DP หรือจุดเนี้ยแสดงผล เราก็ต้องมาแก้โค้ดด้วยนะคะ เราจะต้องประกาศการใช้พอร์ตก่อน ว่าเราใช้ DP ตัวแปร DP เนี่ย เก็บ pin อยู่ที่ pin ที่ 10 และตั้งค่า pin mode ตรงนี้ เป็น DP เป็น DP นะคะ แล้วก็สั่งให้สัญญาณไฟตรงนี้ DP port DP ส่งแสดงสัญญาณให้ ลองกด start simulation ดูนะคะ ผลที่ได้ก็คือไฟติดหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถเขียนโปรแกรมควบคุมไฟหลอด LED ของ 7 Segment ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำการทดลองนี้ดูนะคะ ลองทำตามดูได้เลย